สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel ถอยคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ ฝั่งของโมเดลกันเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับผมเรื่องของตัว The Flash นะครับที่มีแบทแมนเข้ามา เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นกระแสกันเยอะนะครับ พอสมควรนะครับผมในตัว figure ในตัวหนังหรือว่า ตัวภาพยนตร์อะไรต่างๆเนี่ยครับผมมันจะมีแบทแมนนะครับทำให้ตอนนี้ตัว figure พวก โมเดลของแบทแมนอย่างเงี้ยครับผมราคามันตอนนี้กำลังดีดนะครับผมวันนี้โจ Channel ไทยคลิปนะครับผมก็มาทำตัว EP 2 นะครับผมต่อจาก EP แรกนะครับที่เป็นตัวรีวิวไปแบทแมนเบนเอฟเฟกนะครับผมวันนี้ก็มาเปิดรีวิวเปิดกล่องรีวิวนะครับผม Batcycle นะครับผมก็คือมอไซค์ของแบทแมนของเบนเอฟเฟกที่ ขับในภาพยนตร์ The Flash กันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันนะครับ วันนี้นี่ครับผมเจ้าของคนที่รอขี่ก็ยังอยู่นี่เลยนะครับผมต้องบอกเลยเดี๋ยววันนี้โจ Channel คลิปจะเปิดกล่องรีวิวให้ดูนะครับว่าตัว body นะครับตัวสีมันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนจะไปเปิดกล่องรีวิวกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องด้านนอกก่อนนะครับผมตัวกล่องด้านนอกนะครับก็จะมี DC นะครับแล้วก็ The Flash นะครับผมเขียนกำกับไว้แล้วก็ตัว DC นะครับแล้วก็ชื่อของ รถนะครับผมก็คือ Batcycle นะครับผมนี่ครับผมตัวด้านหลังกล่องนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอ จับมาด้านหลังนิดนึงนะครับ ก็จะมีรูปตัว แบทแมนนะครับขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเอาออกจากกล่องมาให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมพอแกะกล่องออกมานะครับ ตัวรถก็จะ มีสายเคเบิลนะครับรัดไว้นะครับ ที่ตัวข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ นี่คือแสดงให้เห็นว่านี่คือเป็นของมือหนึ่งนะครับ ผมต้องบอกเลย ถ้าเป็นมือสองคงไม่มีใครมาพยายามรัดอย่างนี้หรอกนะครับผมแล้วก็จะมีตัวการ์ดนะครับผมแถมมาด้วยนะครับนี่ครับผมงาน McFarlane นะครับจะมีตัวการ์ดแบบนี้แถมมาตลอดนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวสายเคเบิลตัวนี้ออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับผมก็ได้แกะตัวรถออกมาจากกล่องนะครับ ต้องบอกว่าต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวสายรัดที่เขารัดมานะครับ มารัดมาอย่างดีนะครับ รัดทั้งตัว ท่อนกลางรถล้อนะครับ ผมแล้วก็ตัวข้างหน้านะครับ ต้องใช้กรรไกรหรือว่าเป็นคัตเตอร์นะครับกรีดก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับเด็กที่ซื้อมานะครับ ก็ให้ผู้ปกครองนะครับ แกะออกให้ก่อนนะครับ ผมก่อนที่จะเล่นนะครับผม นี่นะครับสำหรับตัว Batcycle นะครับผมพอแกะออกมาจากกล่องต้องบอกเลยว่าสวยแน่นอนเลยนะครับผมตัว detail อะไรต่างๆ ก็อาจจะ ออกมาจากในหนังแบบเป๊ะๆนะครับ ก็จะมีบางจุดที่อาจจะไม่คล้ายคลึงนะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับผม เป็นตัวโมเดลที่มันมีขนาดใหญ่นะครับผมเวลาที่โจ Channel ทอยคลิปรีวิวอาจจะมองไม่เห็นทั่วถึงนะครับ ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงตัวสีนะครับผมแล้วก็มาดูตรง detail ใกล้ๆว่ารายละเอียดเขาให้มาดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ เริ่มกันที่ตัวสีก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับเนี่ยเวลาที่โจ Channel จับขึ้นมามันคันใหญ่นะครับ มันอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ อาจไม่ทั่วนะครับผม ตัวสีนะครับทำเป็นตัว damage มาให้เลยนะครับนี่ครับผมมีสีของการที่ขับไปชนแล้วว่าถลอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีทำมาให้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะมีนะเห็นไหมครับ มีทำสีเป็น damage มาให้นะครับผม ตัวรถนะครับก็จะมีตัวอาวุธปืนนะครับนี่มีสองฝั่งนะครับ มีมาให้นะครับผมที่เป็นจุดเด่นนะครับผมแล้วก็ส่วนตัว วัสดุนะครับผมก็จะเป็นยาง PVC แล้วก็ตัว พลาสติก ABS นะครับผมที่เป็นตัวทำสีตัวนี้นะครับผมส่วนตัวล้อนะครับผมหมุนได้นะครับ ตัวล้อของเขาจะหมุนได้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อหลังนะครับก็จะ หมุนได้เหมือนกันแต่จะมีเสียงในการขยับนิดนึงนะครับ ก็เหมือนมันไม่ค่อยแน่นนะครับ ก็นี่ครับผม แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมตัว ล้อยางนะครับผมเขาจะไม่มี ลายของล้อมาให้นะครับผมเห็นงาน ในกลุ่มนะครับเขา เป็น รถของ Batcycle เหมือนกันนะครับเขาจะมีรายละเอียดของงานของล้อยางของรถมาให้อย่างคมชัดเลยนะครับผมอันนี้จะไม่มีนะครับจะเป็นโล้นๆไม่มีลายเลยนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็ถือว่า ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวBatcycle มอเตอร์ไซค์ของBatman Ben Affleck นะครับผมต้องบอกเลยตัวนี้นะครับบางครั้งเราไม่ต้อง จำเป็นว่าต้อง เอาให้แบ็กแมนขี่ให้ได้จัดท่าให้ได้นะครับ บางครั้งแค่เอาไปโชว์เป็น background ด้านหลังนะครับผมแล้วก็เอาตัวพวก The Batman Batman Ben Affleck อะไรอย่างเงี้ยครับมายืนคู่ด้านหลังนะครับ มันก็เท่นะครับ มันก็ทำให้เกิดความสมจริงเหมือนในหนังมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้ก็ได้ใช้ให้ถูกวิธีนะครับผม แล้วก่อนจะ จากกันไปนะครับ เดี๋ยวโจ Channel คลิปเดี๋ยวจะเอาตัวแบ็กแมนมายืนคู่โชว์ให้ดูกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับผมเวลาที่เรา ตั้งโชว์ไว้ในตู้นะครับ หรือว่าจะเอาตัวโมเดลขึ้นขี่อย่างเงี้ยครับผมมันก็ทำให้ดูสวยแล้วก็สมจริงนะครับผมแค่ยืนคู่มันก็ทำให้มันดูสมจริงยิ่งขึ้นนะครับผมนี่แหละครับถึงบอกว่าถ้ามีแบ็กแมนมันก็ต้องมีมอไซค์นะครับผมก็ Batcycle ตัวนี้ก็แนะนำนะครับใครที่ชอบนะครับ ซื้อมาเถอะครับผมมันไม่เสียหายนะครับผมเราไม่นี่เราก็ขายต่อได้นะครับผมตัวโมเดลนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมวันนี้โจชนะคลิปนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวเบนเอฟเฟกนะครับผมขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์ให้ดูว่ามันจะสมจริงแค่ไหนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับผมก็พยายามจัดท่านะครับผมแต่ผมไม่ได้เอาเป็นมือนะครับมาเปลี่ยนนะครับไม่ได้เปลี่ยนเป็นมือจับให้มันจับแฮนด์ได้นะครับผมแต่ผมเปลี่ยนลองพยายามจัดท่าดูนะครับผมตัวนี้มันก็อาจจะไม่ได้ลงล็อกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเราไปฝืนให้มันทำลงล็อกให้มันจัดท่าได้ดีๆสวยๆมันจะเกิดความเสียหายกับ figure เรามากกว่านะครับกับโมเดลเรานะครับเพราะว่าผมดูแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ทำออกมาได้ขี่ได้ ไม่มากนะครับผมจัดท่าได้ไม่มากนะครับเวลาที่ขี่มอไซค์นะครับแต่ถ้าถามว่าเอามาตั้งโชว์แล้วก็ให้แบ็กแมนยืนอยู่ข้างๆผมว่าน่าจะสวยน่าจะพอดีกว่านะครับผมอันนี้นะครับผมอย่าไปฝืนมันเลยนะครับผมมันได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะครับผมเล่นเพื่อความสนุกแล้วก็ความสวยงามนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมันมากนะครับสำหรับโมเดลนะครับผมวันนี้โจชนะใส่คลิปก็เอาตัว Batcycle มาฝากกันนะครับผมต้องบอกว่าสวยแล้วก็น่าจะคุ้มราคานะครับผมใครที่ชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมในกลุ่มดีกว่านะโจ Channel ซอยคลิปแนะนำนะครับในกลุ่มน่าจะเยอะนะครับใครที่ชอบก็หาดูหาซื้อกันได้นะครับผมวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ